สวัสดีครับ ผมคนมักเลาะครับผม มื้อนี้สิมาอัปเดตครับผม อ่า ลูกหนูครับผม หลังจากที่เลี้ยงมาหกเจ็ดเดือนแล้วครับผม ว่าเลี้ยงจั่งใดให้มีรายได้ให้ประสบผลสำเร็จครับผม เดี๋ยวผมก็สิมาแนะนำครับผม เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งนะครับผม อืม ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ห้าเดือนหกเดือน หกเดือนนี้ครับผม ที่เลี้ยงมาก็ตั้งแต่ปีใหม่เนาะ ปีใหม่ก็หกเดือนนี้ครับ ผลผลิตที่ได้ก็ถามว่า ผลตอบรับดีบ่ ก็คือว่าก็พออยู่ได้ครับ โอเคอยู่ครับ การเลี้ยงหนูอาชีพเสริมครับ เรา เรามองเบิ่งว่าให้เป็นอาชีพเสริมเด้อครับผม อย่าเป็นอาชีพหลัก อาชีพหลักมันก็สิบ่แน่นอนปานใดครับ เพราะว่าเราก็อาจสิมีงานอื่นเฮ็ด เราก็เฮ็ดได้ เพราะว่าตัวนี้เราบ่สามารถ บ่จำเป็นนะครับที่จะดูแลเบิดมื้อก็ได้ครับ เพราะว่ากลับมาตอนแลงค่อยให้อาหาร ตอนเช้าให้น้ำ ก็แค่นั้นครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นอาชีพเสริมครับผม แต่ที่เลี้ยงมาหกเดือนก็ได้ขายประมาณสามเทื่อแล้วครับผม สามเทื่อแล้วครับ นี่ครับ อาชีพเสริมครับผม นี่ครับลูกครับ ออกมาเรื่อยๆครับผม นี่ครับ ลูกก็สิประมาณนี้ครับ ออกมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ ก็สิมีตั้งแต่ไซส์เดือนหนึ่งจนฮอดสี่เดือนห้าเดือนครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่คือไซส์ประมาณเดือนถึงสองเดือนครับผม นี่ครับ แต่ละบ่อก็สิตกอยู่ประมาณสิบยี่สิบโตครับ นี่ครับ แต่เลี้ยงมาก็ได้ลูกประมาณสองร้อย สองร้อยสิเข้าสามร้อยกว่าโตแล้วครับ แต่ลูกนะครับ เฉพาะลูก เฉพาะลูกนะครับที่ได้มา นี่ครับ รุ่นนี้คือเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ เราคัดไว้เลยครับ นี่ นี่สามเดือนกว่าๆครับ สามเดือนถึงสี่เดือนก็สิประมาณหกเจ็ดขีด ประมาณนี้ครับ เราก็เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นี่ครับ อันนี้คือสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ครับผม แล้วก็สิหาตัวแม่มาให้ครับผม แล้วเราก็ต่อยอดไปเรื่อยๆครับผม ถ้าบ่แม่นว่าเราได้ลูกมาเราสิขายไปเบิดมันก็บ่แม่นครับผม เพราะว่าเราก็ใช้ต้นทุนใช้ผลผลิตที่เราเฮ็ดได้เนี่ยครับ ต่อยอดไปเรื่อยๆครับ บ่แม่นว่าเราได้มาสิขายเบิดขายเบิดก็บ่แม่น นี่ครับ แม่พันธุ์ผมก็เก็บไว้อยู่ครับนี่ แม่พันธุ์นี่ผมก็เก็บไว้อยู่ครับนี่ อาจสิบ่สวย อาจสิบ่สวยบ่งามเนาะครับเนาะ แม่พันธุ์ก็ได้ แต่ว่าผมเน้นแบบให้ลูกเร็วครับผม ออกลูกเร็วออกลูกถี่ครับ เดือนชนเดือนแบบนี้ครับผม อาจสิดีแหน่จักหน่อยสำหรับขายเนื้อเนาะครับผม ขายเนื้อ นี่ครับ อันนี้ก็เข้าผสมแล้วครับนี่ เข้าผสมแล้ว ก็ได้ลูกแล้วครับ นะลูกน้อยๆเห็นบ่ครับ ข้างแม่มัน นี่นี่ครับ ข้างแม่นี่เด้อครับ ได้ลูกแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ยังบ่ทันได้ให้ลูกครับ กำลังตั้งท้อง น่าสิตั้งท้องแล้วแหละ นี่ครับ ก็รายได้ก็เดือนสองเดือนที่แล้วก็ ผมก็ขายอยู่ ผมก็ขายไปแล้วก็ ห้าสิบโลแล้วครับผมที่ขายไป ห้าสิบโลแล้ว ก็ได้หมื่นอยู่ครับ ก็ได้หมื่นหมื่นอยู่ครับ ที่ขายเฉพาะลูกมันเด้อครับขายไปห้าสิบห้าสิบกว่าโลหมื่นกว่าๆอยู่ครับหมื่นหน่อยๆครับสองเดือนว่าหั้นครับขาย นี่ครับนี่ก็สิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์อีกครับนี่ครับนี่พ่อพันธุ์ครับ พันธุ์นี้สิเป็นพันธุ์ไอ้พันธุ์นี้สิเป็นแบบ ให้ลูกเร็วครับผมให้ลูกเร็วออกลูก แบบผลผลิตเร็วครับผมเหมาะสำหรับการเฮ็ดหนูเนื้อครับผม นี่ครับลูกมันครับนี่ครับ แยกออกมาครับบ่อละสามสิบตัวยี่สิบห้าตัวสิบตัวแล้วแต่บ่อครับ ตอนนี้นี่มีอยู่สิบยี่สิบบ่อสิบบ่อทางนี้นี่เต็มเบิดทุกบ่อแล้วครับหนู นี่ครับติดแล้วก็สามบ่อนี่ติดจองครับนี่ คละเพศครับ นี่บ่อหนึ่งนี่หนึ่งบ่อครับ สองบ่อครับ แล้วก็สาม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับบ่อนี้ติดจองนะครับนี่ครับติดจองครับลูกค้าสิมาเอาครับเร็วๆนี่แหละครับนี่บ่อนี้ครับ ติดจองแล้วครับนี่ครับ ติดจองแล้วก็บ่อนี้ครับผมนี่แล้วก็บ่อนี้ก็ติดจองครับ ติดจองครับลูกค้าสิมาเอาครับนี่ครับ นี่ครับบ่อนี้ก็ติดจองครับ แล้วก็บ่อนี้ ติดจองครับผมนี่ครับลูกค้าจองแล้วนะครับสามบ่อนี่ครับ นี่ครับหนึ่ง สอง สามครับผมอันนี้ลูกค้าสิมาเอานะครับวันที่สิบเจ็ดนี่ครับ ลูกค้าสิมาเอาอีกสามมื้อครับผม นี่ก็ลูกคือกันครับซึ่งแยกออกมาครับนี่ครับ นี่ครับลูกประมาณเดือนเดือนกว่าๆครับนี่ครับ สามสิบกว่าตัวครับนี่ครับ มีคือกันครับแล้วก็ส่วนบ่อนี้จับคู่แล้วครับ จับคู่เรียบร้อยครับพี่น้องนี่บ่อนี้ก็จับคู่เรียบร้อยครับ จับคู่นะครับแล้วก็ออกลูกแล้วครับนี่ครับเลี้ยงลูกอยู่มุมนี้ครับ ครับ เลี้ยงลูกอยู่มุมนี้ครับ แล้วก็นี่ครับลูกลูกเพิ่นครับนี่ครับลูกเพิ่น นี่ครับ นี่ครับ เลี้ยงลูกครับผมแล้วก็อีกบ่อนี่ก็พ่อพันธุ์ครับ นี่ครับพ่อพันธุ์ครับ เก็บไว้ให้กันครับ นี่พ่อพันธุ์ครับเดี๋ยวหาตัวแม่มาให้ครับ นี่ครับผม ก็มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งประมาณคร่าวๆเนาะครับเนาะ ว่าไปถึงไหนแล้วครับผมนี่ก็เลี้ยงมาห้าหกเดือนก็ผลผลิตก็ตอบรับก็ไคแหน่อยู่ครับพอได้อยู่ได้กินครับผมสำหรับบ้านๆนี่ก็จับคู่แล้วครับผม เป็นอาชีพเสริมนะครับ แนะนำเป็นอาชีพเสริมครับ นี่อีกบ่อหนึ่งครับ นี่ครับผม จับคู่แล้วครับมีทั้งหมดอยู่นี่ก็สิบห้าบ่อครับผมสิบห้าบ่อเนาะ สิบห้าบ่อได้ก็ฝากไว้ในเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดติดตามในเด้อครับ สิบห้าบ่อครับ ช่องผมคนมักเลาะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิอัปเดตอิหยังให้เบิ่งอีกเดี๋ยวก็สิมาเรื่อยๆครับผม มื้อนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งหนูอีกเทื่อหนึ่งครับอันใดก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ นี่ครับลูกมัน